ขอนไม้ นี่ครับ เฮ้ย สี่ดอก มีอีกบ่ โอ้ เทีย มาอยู่พี้ครับผม เบิ่ง นี่ อยู่ใต้ใบไม้ครับผม นี่เอาจากดอกนะ ห้าดอก โอ้ ดีครับผม พี้ โอ้ มันๆ โอ้ นี่ครับ โอ้ มันๆ ครับผม <laughs> หนักครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน มากับบรรยากาศนี่ครับผม หลังฝนตกครับ หมอกลงครับผม มื้อนี้พาขึ้นภูสูงนะครับ มาเลาะหาเห็ดเผาะนะครับเนาะ บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับ แต่ว่าเพิ่นได้อยู่นะครับ ก็เลยลองมาหาเบิ่งมาเทื่อแรกครับผม ภูนี่กำลังขึ้นมานะครับ ขึ้นมา ย่างขึ้นมานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม กำลังขึ้นมาฮอดสันภู อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะครับ นี่ครับผมบรรยากาศ อุ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องครับผม พูดอะ เบิ่ง หมอกลงครับผม นี่แหละ เฮาก็สิหา ส่องหาเห็ดเผาะตามนี่นะครับ มื้อนี้ก็มาสามคนครับผม มากับน้องแพงและก็น้องบ่าวนะครับเนาะ
สวัสดีเจ้า
แต่ว่าโคกคือทรงเงียบๆ บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับผม
เนาะ เงียบจังเนาะ
เออ เอา ลองหาเบิ่งก่อนครับผม นี่ครับผม เห็ดเผาะ จักดอกเลย สองดอกนะครับ นี่ภูนี่ก็กำลังเริ่มเกิดไล่ๆ กันนะครับผม กำลังเม็ดน้อยๆ ครับ แม่นบ่ หาเห็ดเผาะเขินนะครับผม หลังฝนตกมันที่เห็นเป็นดอกนะครับ จังซี่นะครับ หลังฝนตกเก็บง่ายครับผม ครับผม หัวโล้นๆ อยู่นี่ครับ ดอก มีหมู่มันบ่ อ๋อ นี่ดอกนึง ต้องเคลียร์กันอยู่ใต้ก้อนขี้หินนะครับผม ต้องเคลียร์บ้าง หม่องละดอก หัวโล้นๆ ดอกน้อยอยู่นะครับเนี่ย เห็นบ่ เสี้ยน้อยมัน หาเก็บดอกโพก็พอแล้วครับผม เดี๋ยวมันสิถืกดอกน้อยมันกำลังออกนะครับ เบิ่งทรง ฝนตกมาอีกแล้วครับผมบัดนี้ พอได้บ่ ใช่ละ นี่ครับผม ย่างเก็บเอาจังซี่ล่ะ หลังฝนตกบ่ค่อยได้เคลียร์ดอก ลอยเขินเบิดแล้ว ดอกน้อย นี่ครับผม นี่เห็นเม็ดดำๆ จังซี่บ่ได้แก่นะครับ อ่อนอยู่ นี่ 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 กองหนึ่ง หลังดอกน้อยๆ อู้ เบิ่งดอกน้อยมัน เก็บไปก่อนนะครับผม บ่รู้ว่าสิได้หลายบ่ นี่ นี่ หม่องละดอกครับผม เสียน้อยมัน ปิดไว้ก่อนเนาะครับเนาะ จักดอก อู้ ดอกน้อยข้างล่างเต็มเลยครับผม ถมไว้ นี่ หาเก็บ โอ้ย โล่นๆ โล่นๆ นี่ก็พอแล้วครับ อีกดอกครับ จังใดบ่ขึ้นดก นี่ครับผม สองสามดอก ดอกน้อยๆ เขินเบิด นี่ พุ้นดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย เบิ่งดอกน้อยมันครับผม นี่ น้อยหลายเฮาก็บ่เอานะครับผม เอาส่ำนี้แหละ พอเก็บได้ นี่ อันนี้ดอกใหญ่แล้วครับผม นี่ครับ ดอกใหญ่แล้ว อันนี้ พี่ ขาวกลากเลยครับผม อุ้ย เสียดายดอกใหญ่ๆ คนอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ ดีครับ อันนี้ดอกใหญ่แล้วครับ นี่ดอกใหญ่แล้ว อุ้ย สองดอก เอานะ เคลียร์มันกันเด้อ นี่บ่ เสียหน่อยมัน อู้ จะดอกน้อยๆ เนาะ ถมไว้ หม่องละดอก นะ ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับผม บรรยากาศดีอยู่ครับ วางโคโลอยู่นี่ เห็ดเผาะนะครับ นี่อีก หม่องละดอกสองดอก ไปเรื่อยๆ โอ้ สองดอก สองดอกใหญ่ มีแต่ดอกน้อยๆ แท้ครับ โผล่เบิดแล้ว ดอกน้อยๆ ก็ได้ จ่งไว้ก็คือสิบ่เหลือนะครับผมนี่ เพิ่นก็เก็บเอาคือกัน เล็มไป ดอกใหญ่ นี่ครับเนี่ย น้ำไหลนี่ นี่อีก หลายดอกอยู่ครับผม ครับ โผล่ไปแล้ว นี่ อ่ะ ย่างต่อครับผม ว่าสิไปอีกภูหนึ่งนะครับผม แต่ว่าย่างเข้าไปเลิกเติบนะครับ ย่างเข้าไปนี่ก็ประมาณ 40 นาทีครับผม นี่ระหว่างทางครับผม เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ หม่องละดอกครับผม โอ้ นี่เด้ โอ้ ดอกน้อย ดอกน้อยฝังไว้ก่อน ลองเคลียร์เบิ่ง ถ้ามีหมู่ บ่มีครับผม เสียมบาด นี่ อันนี้ดอกใหญ่อยู่ครับ พู้นน่ะ นี่เด้ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มัน อุ๊ย นี่ แม่นบ่ แม่นครับ โอ้ มันมีดอกใหญ่ นี่เด้ กำลังเห็นครับ อีกครับนี่ หมู่หนึ่ง ดอกใหญ่แล้ว ดอกน้อยครับ อีกครับนี่ ดอกเดียวบ่ ดอกน้อย แม่นบ่ บ่แม่น นี่ โอ้ ดอกใหญ่ครับผม นี่ครับผม โอ้ ดอกใหญ่อยู่ นี่ นี่ดอกน้อย ลอยเบิด นี่ครับนี่ สามดอก เบิ่งครับผม เป็นกองอยู่พี้ นี่ ปล่อยมันลอยไปจั่งซี้ มันสิใหญ่บ่ ลองถามผู้เคยอันนี้นะครับ นี่อีก ดอกใหญ่ อีกดอก อู้ เบิ่ง อย่าไปกระถืกดอกน้อยมัน แม่นบ่ บ่แม่น นี่ โดนๆ สิพ้อดอกใหญ่ครับผม สองดอก นี่ครับเนี่ย สองดอก สามดอก กับขอนไม้ นี่ เฮ้ย สี่ดอก มีอีกบ่ อู้ เทีย มาอยู่พี้ครับผม เบิ่ง นี่ โอ้ ดอกน้อยมัน นี่ดอกหนึ่ง มีพวก มีหมู่บ่ อู้ นี่เด้ นี่ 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 สามดอก สี่ดอก ห้าดอก นี่ นี่อีก ดอกหนึ่งสองดอก ยังบ่พ้อหม่องหลายๆ นะครับผม มันมีหม่องละดอกไปเรื่อยๆ นะครับ ดอกหนึ่งสองดอก นี่ครับ ตรงนี้เป็นขี้เถ้า เดี๋ยวลองเคลียร์เบิ่งนะครับ มีบ่ ดอกเดียวติ โอ้ย กำลังน้อยอยู่นะครับ เม็ดน้อยๆ ติ ดอกใหญ่ นี่ครับผม สองดอก วางโคโลอยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผม น้ำเซาะมันครับผม หาไปเรื่อยๆ ครับผม มื้อนี้มีเวลาหลายอยู่ เนี่ย ได้หลายเติบแล้วครับผม เห็ดเผาะเฮา นี่ เดี๋ยวสิพักกินข้าวก่อนครับ จั่งสิไปหาต่อ อ่ะ พักกินข้าวก่อนครับผม กับข้าวก็ง่ายๆ นะครับ ไข่ต้มครับผม กับปลากระป๋อง นึ่งข้าวเหนียวนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งไปหาต่ออีกนะครับ
เมื่อกินข้าวเท่านั้น ไม่เที่ยง
นั่งกินข้าวอยู่แนมเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่ใกล้ๆ นี่ครับผม เกิดอยู่ไปทั่ว ดอกนี้หนอนกินครับผม แมงกิน โอ้ย ดอกน้อยมัน ดีครับผมนี่ ใต้ก้อนหิน นี่ดอก หาต่อครับผมบัดนี้ นี่ เห็ดเผาะ เก็บแต่ดอกเขินๆ นี่ก็พอแล้วครับมื้อนี้ นี่สามดอกครับผม ดอกนี้หนอนกิน เบิ่งดอกน้อยมัน นี่ครับ นี่อีกนะครับเนี่ย สามสี่ดอก อีกดอกหนึ่ง ห้าดอก อู้ เบิ่ง นี่ ถ้าเคลียร์หลายสิล่ะ เสียดายดอกน้อยนะครับผม นี่อีกนะครับ พี่ โอ้โห เบิ่งเสียน้อยๆ มัน ถมไว้คือเก่าครับผม พี่ โอ้ หมานแล้วนะครับเนี่ย นี่ ใต้ก้อนหิน นี่ดอกหนึ่ง นี่ ย่างเก็บเอาจังซี่แหละครับผม มื้อนี้ ก็เห็นไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ อีกบ่ ดอกน้อยๆ มัน นี่ครับ นี่ดอกนี้เก็บได้แล้ว นี่ครับ อีกนะครับเนี่ย พูดอะ ดอกน้อย พี่ ดอกน้อยๆ มันลอยเบิด บ่ทันได้ใหญ่ครับผม อีกดอกใหญ่แล้ว สองดอก
มีแต่เป็นลูกคุณยาย
บ่แม่น โอ้ แม่นนะครับ นี่ นี่ นี่ดอก โอ้ นี่ พอแล้วดอกใหญ่ นี่ครับ เพีย น่าจะแก่แล้วครับดอกนี้ เนี่ย ดอกอ่อนๆ มัน ขาวอักลาก บ่ดีครับดอกนี้ อู้ หม่องนี้ดอกใหญ่ครับนี่ พุ้นนะ มีอีกนะครับ นี่ อู้ ดอกใหญ่ มีอีกบ่ อีกครับนี่ หม่องใหญ่ก็ใหญ่แล้วครับ อันนี้น่าจะแก่แล้วครับผม ใหญ่หลายก็ได้ นี่ดอกหนึ่งครับ แตกซ้ำ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่ ตรงนี้ นี่อีก สี่ดอก ดอกหนึ่ง มีหมู่บ่ บ่มีดอกครับ ดอกเดียวนี่แหละ เข้ามาทางในนี่ดอกใหญ่ครับผม นี่ เห็ดเผาะหัวโล้น พุ้นดอกหนึ่งครับผม มันบ่เป็นกระจุกนะครับ มันเกิดกระจาย อ่อนนะครับ ผมผ่าเบิ่งแล้วดอกหนึ่ง เห็นดอกใหญ่ๆ จังซี่อ่อนอยู่ครับ สามดอก มีอีกไหมบ่ หม่องนี่แหม นี่ ดอกใหญ่ๆ หม่องละดอกสองดอก ฝนก็ตกครับบัดนี้ ครับผม สองดอก อันนี้แม่นบ่ <laughs> ก้อนขี้หินบ่แม่น อู้ พี่ อยู่ใต้ใบไม้ครับผม นี่เอาใบไม้ออก อยู่สี่ดอกห้าดอก ดอกใหญ่เลยครับหม่องนี้ ครับ ดอกน้อย ทางล่างก็มี เอาละ ได้หลายแล้วนะครับเนี่ย น่าจะได้แล้วครับผม โลหนึ่ง นี่ โลกว่าๆ นะครับเนี่ย เห็นบ่ อู้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หนึ่ง สอง สาม สามดอกนะครับ พุ้นน่ะ อู้ นี่ เบิ่ง ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ อยู่นี่อีกสองดอก จุ่มหนึ่งครับผม ดอกน้อยๆ นี่ นี่ อู้ นี่ ดอกใหญ่ครับผม อู้ นี่ครับ จักดอกเนี่ย ห้าดอก ดอกน้อย นี่ ขาวกลากอยู่นี่ครับผม นี่ครับดอกหนึ่ง อีกสองดอกนะครับ ปุ๊บ นี่ ดอกเป็นไงครับผม อู้ พี่อีก เนี่ย เป็นเส้นเป็นสายอยู่ครับ ปุ้น โว้ จะดอกใหญ่ๆ หม่องนี้ นี่ครับ อู้ เบิ่ง โอ้โห เต็มกำเลยครับผม พุ้นอีก พุ้น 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 นี่ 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 เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับ อีกครับผม เพีย อู้ นี่ อยู่กับร่องน้ำไหลนะครับ ปะโถ ไข่ใหญ่เลย อู้ ดีอีกครับผม พี่ โอ้ มันๆ โอ้ดะ นี่ครับ โอ้ เต็มกำมือเลยครับผม โอ้ นี่อีกดอกน้อยมัน <laughs> เต็มกำ เอาละ นี่ครับ โอ้ หม่องนี้หลายครับผม นี่ นี่อีกวะ ดอกน้อยมัน โอ้ ดอกใหญ่เติบ นี่ครับผม เป็นหมู่เลยนะครับ นี่ มีอีกบ่ นี่อีก นี่ อีกดอกครับ อีกสอง สาม อู้ พี่ สี่ ห้า นี่วางโคโลอยู่ <laughs> บ่ได้เอามาวางนะครับผมนี่ น้ำมันเสาะลงมา เอาละครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวฮอดทางลงแล้วก็ค่อยมาเบิ่งผลงานกันครับผม ย่างออกไปนี่ไกลเติบนะครับ ใกล้สิฮอดทางลงแล้วครับ เดี๋ยวนั่งพักจักหน่อยแล้วก็ย่างลงภูนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เทิงหลังแปอยู่นะครับ เทิงหลังเขาอยู่ ย่างลงภูอีกโดนเติบนะครับผม ย่างลงภูอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ ภูนี่สูงนะครับผม เพิ่นเอิ้นว่าภูโคกนะครับผม อยู่ในอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ เอาเบิ่งผลงานกันครับผม สำหรับมื้อนี้
ของบ่าวไทบ้านกันเนาะ
เอ้ย
ของบ่าวไทบ้าน
ของผมได้อยู่ครับผม ประมาณโล เกือบ 2 โลครับผม คิดว่านะครับมื้อนี้ ของน้องแพง
ของแพงกับหนานจิ้ว
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ สิบ่ได้ 4 โลพุ้นติเนี่ย 3 โลบ่ขาดนะครับเนี่ย
3 โลบ่ขาด
ได้หลายครับผมมื้อนี้ อู้ เห็ดเผาะ ขนาดดอกน้อยๆนะครับผม ดอกใหญ่บ่ทันได้หลายปานใดนะครับ
ส่วนมากจะเป็นดอกน้อยเนาะ
เออ ดอกน้อยๆหลายนะครับ ดอกน้อยหลายอยู่ เห็ดเผาะก็อ่อนดีอยู่ครับผม แก่ก็บ่ทันได้หลายปานใด ก็มีอยู่ละดอกแก่ก็ได้ แต่ว่าก็ส่วนน้อยครับผม เอา หมานอยู่ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลงภูกลับบ้านแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการติดการตามครับผม ไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผม ส่วนสิไปหมายใดก็เอาไว้ลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เจ้า
มันๆครับผม <laughs> หนักครับ